เอาล่ะเจ้าจระเข้น้อย ตอนนี้เธอกำลังหิวอยู่ใช่ไหมตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมาให้อาหารจระเข้นะคะโอ้โห เสียวมืออยู่เหมือนกันนะเนี่ยเกือบโดนมือไปละโอ้โห ชิ้นที่สองก็ตามมาติดๆอย่ากัดมือฉันนะจระเข้ฉันไม่กัดมือแกหรอกถ้าแกลีลาฉันจะกัดแน่นอนโอ้โหใจเย็นนะพี่จระเข้มือไม้สั่นโอ้ my god โอ้ย โอ้ยโดนจระเข้กัดโดนกินทั้งตัวเลยโอ้โห มันคายออกมาเหลือแต่รองเท้าไม่ได้แล้วคุณพระคุณเจ้าเราจะต้องรีบเอามือออกมานะฮะโอเค นี่ตอนนี้ตัวฉันเคอะมอมแมมไปหมดแล้วเจ้ามนุษย์ได้โปรดช่วยเอาน้ำฉีดตัวฉันให้สะอาดทีได้แล้วเจ้าช้างน้อยเดี๋ยวเราจะมาฉีดน้ำให้เจ้าช้างน้อยตัวนี้นะคะโอ้โห ดูเหมือนว่าตัวมันจะเคอะโคลนเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยโอ้โหอยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ยโอ้โหอย่าเพิ่งขยุกขยิกได้ปะเนี่ยไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้น่ะฉันกำลังดีใจที่ได้น้ำโอ้โหน้ำเย็นจริงๆเลยนะเนี่ยเดินไม่หยุดเดินไม่หยุดเดี๋ยวปิดสวิตช์น้ำดีไหมเนี่ยงานต่อมาเลยนะคะเราจะต้องคัดแยก ประเภทสัตว์แต่ละตัวให้ถูกต้องนะคะโอเคเราปิดกรงละฝ่ายนี้คือสิงโตนะคะเราจะสิงโตคอกซ้ายเลยจากคอกซ้ายโอเคเรียบร้อยต่อมานะคะคือตัวอะไรก็ไม่รู้อะไรวะตัวอะไรพี่จำไม่ได้เหมือนกันนี่แค่นี้โอ้โห <laughs> สมองไปหมดแล้วนะคะเอาละเจ้าสิงโตคอกซ้ายเลยจ้า ฉันขอเข้าคอกขวาหน่อยไม่ได้หรือไงไม่ได้หรอกถ้าแกเข้าคอกขวาแกอาจจะไปกัดเขาก็ได้ดูเหมือนว่าเจ้าฮิปโปกำลังหิวโหยอยู่เลยนะคะเนี่ยโอ้โหเจ้านกอยู่บนหลังฮิปโปด้วยนะคะเนี่ยโอ้โหน่ารักจริงๆเลยทั้งคู่นี่รักกันดีฉันบอกเลยนะถ้าแกบินมาใกล้ๆปากฉันฉันจะงับเดี๋ยวนี้แหละโอ้โหเจ้านกอย่าบินไปใกล้ปากพี่ฮิปโปเขาเด็ดขาดนะมางานต่อมานะคะเราจะมาตัดขนให้กับเจ้าตัวอะไรวะพี่จำไม่ได้ปะ <laughs> เอาล่ะตัดขนไปเลยนะคะมันเหมือนขนแพะไหม แกคือแพะหรือว่าแกะวะเนี่ยโอ้โห ขนเยอะใช้ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหถ้าเราเอามาขายเนี่ยน่าจะได้หลายบาทเลยนะเนี่ยโอ้โห ขนนี่นุ่มจริงๆเอาไปทำเป็นเสื้อกันหนาวนี่คือแบบเจ๋งมากเลยแต่ลืมไปว่าประเทศไทยคงไม่มีหน้าหนาวแล้วละมั้งคงขายไม่ได้หรอกเสื้อกันหนาวเนี่ยเราจะต้องเป็นเทรนเนอร์นะคะที่จะทำให้ลิงเจ้าตัวนี้ต่อตัวขึ้นไปให้สูงที่สุดนะคะเพื่อไปเอากล้วยที่สูงที่สุดโอ้โหดูเหมือนว่าบนกล้วยนั้นจะมีกล้วยที่เยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าน้องลิงพวกนี้ได้กินกล้วยเขาอาจจะดีใจและอารมณ์ดีสุดๆมากก็ได้เลยนะคะโอ้โหแต่ก่อนตกท่อไปหนึ่งตัวนะคะตอนนี้สูงมากๆเลยโอ้โห นี่คือฝูงลิงที่สูงที่สุดในโลกนะคะเนี่ยกินเนสบุ๊กจะต้องจารึกเป็นประวัติศาสตร์นี่โอ้โห กองกล้วยเต็มไปหมดเลยโอ้โห ดูเหมือนว่าสวนสัตว์นี่จะสกปรกมากๆเลยนะฮะโอ้โหดูสิทำไมคนพวกนี้มาเที่ยวเยี่ยมชมสวนสัตว์ทำไมไม่รักษาความสะอาดให้มันดีแล้วโถ่เอ้ยสกปรกไปหมดเลยนะคะเนี่ยภารกิจของเราก็คือจะต้องทำให้สะอาดนะคะพวกน้องๆจระเข้หรือว่าฮิปโปสิงโตจะได้อารมณ์ดี ต่อมานะคะเราจะต้องหั่นผลไม้ให้กับพวกสัตว์พวกนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้น้องกำลังหิวมากโอ้แต่ก่อนหั่นไม่ได้คืออันหนึ่งมาเราจะไม่พลาดนะคะนี่โอ้โหหั่นเรียบร้อยปึ๊บตอนนี้ผลไม้ก็แหลกเป็นชิ้นๆเลยนะคะพร้อมที่ให้สัตว์กินรับรองว่าพวกสัตว์พวกนี้จะต้องอารมณ์ดีกันนะคะโอเคมาแล้วเราจะไม่พลาดชึบเรียบร้อยโอ้โหหั่นแบบว่าไม่มีพลาดเลยนะคะเนี่ยฝีมือของเรานี่มันสุดยอดจริงๆไวกันนินจาโอ้โห อาหารนี่พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟโอ้ my god ทุกคนดูสินั่นมีจระเข้อยู่ตรงนั้นนี่นะโอ้โหเราจะต้องระวังนะคะถ้าขาเราก้าวผิดไปข้างเดียวเราอาจจะโดนงับขาเลยก็ได้นะคะเรียบร้อยเจ้าสิงโต กินกันให้เต็มที่นะเจ้าหนูน้อยมานะคะอะไรเนี่ยเราจะต้องเดินผ่านสะพานนี้ไปให้ได้โอเคง่ายๆเลยนะคะนี่เรียบร้อยภารกิจง่ายมากเลยบอกเลยโอเคตรงนี้นะคะมีกุญแจอยู่2อันดึงกุญแจอันแรกอันที่2นะคะโอ้โหง่ายสุดๆนี่กินให้เต็มที่เลยเจ้าช้างน้อยอันนี้มีกุญแจอยู่3พวงนะคะง่ายมากๆเลยนะคะนี่ดึงกุญแจออกให้หมดดีเรียบร้อยง่ายเหมือนปอกกล้วยในวันที่เช้าสดใสเราก็มาให้อาหารจระเข้กันเหมือนเดิมนะจ๊ะโอ้โหรอบนี้โอ้ เกือบดึงมือมาไม่ทัน ไม่อยากจะคิดถ้าดึงมือไม่ทันนี่มือเราอาจจะโดนน้องซวบไปได้เลยนะคะเนี่ยโอ้โห มาชิ้นที่3แล้วเกือบจะเสร็จภารกิจแล้วนะโอเคเจ้าโอ้ยนี่เกือบแล้วโอ้โหก่อนเราดึงมือมาไวเกินนะคะเราจะต้องรอก่อนแป๊บหนึ่งนี่เรียบร้อยภารกิจอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะรอน้ำมาหนึ่งกระป๋องใช่ไหมอย่าบอกนะว่าเราจะต้องเอาน้ำไปราดช้างโอเค รอพี่แป๊บหนึ่งไอ้น้องเอาแล้วมีสายยางทำไมไม่ราดสายยางไปเลยล่ะโอเคตอนนี้น้ำเต็มกระป๋องแล้วนะคะโอเคเอามาให้นะอ๋อ เอามาให้ช้างกินนี่เองอ๋อช่วงนี้อากาศร้อนช้างต้องการกินน้ำเยอะๆมาแล้วก็มาคัดแยกสัตว์อีกแล้วนะคะนี่เราจะต้องคัดแยกสัตว์ให้ถูกวิธีนะคะนี่โอเคลิงก็คือด้านขวาเดี๋ยวก่อนปิดกรงด้านนี้ก่อนนะคะโอเคเจ้าสิงโตเข้าไปเลยกรงด้านซ้ายเรียบร้อยมาละมาละลิงตัวนี้โอเคเจ้าลิงไปคอกด้านขวาตัวนี้ถ้ามาคอกด้านซ้ายนี่โดนซวบบอกเลยไม่รับประกันชีวิตนะจ๊ะประกันภัยก็ไม่รับเคลมนะจ๊ะบอกเลยไอ้น้องถ้าน้องอยู่ในท้องสิงโตโอเคตอนนี้ก็ง่ายแล้วนะคะเพราะว่าเหลือคอกสิงโตเท่านั้น ขาดอีกหนึ่งตัวยูฮูฉันดีใจจังเลยฉันได้กลับบ้านแล้ว ในรอบนี้เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวก่อนสิ่งฮิปโปมันกินไม่ได้โอเคอันนี้กินได้นะคะแตงโมโอ้โหน้องซวบทีเดียว2อันเลยว่ะโหโหดเกินไปละพี่น้องเรียบร้อยโอ้โหฉ่ำชุ่มแช่มโอ้ my god ตอนนี้สัตว์ของเรานะคะกำลังได้รับความบาดเจ็บโอ้โหได้ก่อนโอ้ my god น้องไปทำอะไรมาวะเนี่ยเราจะต้องดึงไอ้หนามๆนี่ออกนะคะเนี่ยโอ้โหน้องน่าจะเจ็บน่าดูเลยนะเนี่ยโอ้ my god สงสารจริงๆเลยนะคะเนี่ยโอ้โห แล้วคือมีกิ่งไม้ที่ทิ่มแทงด้วยนะเนี่ยโอ้โห my god นี่ดึงออกให้หมดนะคะแต่ว่าน้องน่าจะเจ็บไม่มากนะคะเพราะว่าขนน้องฟูสุดๆโอ้โห นี่เราจะต้องช่วยลิงพวกนี้ไปเอายอดกล้วยตรงนู้นอีกแล้วเหรอโอ้โหแล้วกล้วยคือเยอะมากเลยนะเนี่ยเจ้าลิงนี่เก็บลิงนะคะให้สูงที่สุดเลยจ้านี่เรียบร้อยอันนี้อะไรวะเนี่ยใช้ได้เหรอโอ้โหนี่คูณปะเนี่ยอ๋อมันคูณเนี่ยโอ้ my god กลายเป็นลิงยักษ์โอ้โหโหดเกินไปแล้วพี่โอ้โหชาติไหนจะกินหมดวะเนี่ยกล้วยเยอะขนาดนี้เอามาแบ่งกันบ้างหรือโอ้โหอะไรเนี่ยเมื่อวันหยุดเสาร์อาทิตย์โอ้โห สวนสัตว์คือเรารกมากนะคะเมื่อมีเด็กมาเที่ยวแล้วคือแบบรกสุดๆโอ้ my god เลยนี่เราก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเนี่ยโอ้โหรอยทงรอยเท้าขยะเต็มไปหมดโอ้โหในศูนย์เลี้ยงฮิปโปก็คือแบบว่าขยะเยอะสุดๆเลยนะคะเนี่ยทำไมเราไม่ทำถังขยะเอาไว้ให้คนทิ้งว่าโอ้โห โอ้ในที่สุดสวนสัตว์ของเรานะคะก็มีลิงน้อยนะคะสุดแสนน่ารักโอเคเราเอากล้วยมาหนึ่งอันนะคะแล้วก็อะไรเนี่ยทำการหั่นนะคะให้น้องน้องจะได้เคี้ยวง่ายๆนะคะเพราะว่าน้องเป็นลูกลิงไงเดี๋ยวน้องติดคอนะคะนี่เรียบร้อยเสร็จยังวะเนี่ยนี่มันก็แหลกแล้วนะยังไม่พออีกโอ้ my god จะต้องหั่นแบบเละขนาดไหนล่ะพี่น้องยังไม่ได้ว่ะเราต้องหั่นไปเรื่อยๆโอเคเรียบร้อยถ้าแหลกกว่านี้ก็โจ๊กแล้วนะพี่โอเคมาปัดกล้วยพวกนี้ลงชามนะคะนี่เรียบร้อยเอาล่ะเจ้าลิงน้อยกินเข้าไปซะนะโอเคเราจะต้องป้อนปะเนี่ยอ๋อไม่ต้องป้อนน้องกินเองได้โอ้โหนี่เราจะต้องเอาเนื้อไปให้เจ้าสิงโตแล้วเนี่ยโอเคมาเราก็เดินไปเลยนะคะเนี่ยโอ้เราจะต้องระวังช้างด้วยเจ้าช้างนี่มาเล่นน้ำอยู่แถวนี้อ้าวชิบหายแล้วอ้าวเราทำไมล้มล่ะอ๋อ เราเดินอ๋อเดินเกินไปไงพี่โง่เองนะคะโทษใครไม่ได้โอเคมาจุดตรงนี้มาเฟิร์บไปเลยจ้าอะไรเจ้าช้างน้อยอย่าเพิ่งสาดน้ำนะอย่าเพิ่งรอเจ๊แป๊บหนึ่งเจ๊กำลังเอาเนื้อมาให้กินแล้วนี่โอ้โหเนื้อนี่คือแบบฉ่ำเย็นมากเลยเจ้าสิงโตเนื้อสดๆเพิ่งแล่มาเลยนะเนี่ยปึ๊บโอเคไปทางด้านนี้นะคะนี่รอบนี้ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนอาจ้าเนื้อเย็นๆฉ่ำๆกินให้เยอะๆเลยนะจ๊ะเจ้าสิงโต